การเปิดตัว MEMERGE นะคะว่า
ครับในการจัดงานเปิดตัว MEMERGE Corporation นะครับ เพราะว่าในช่วงนี้ทุกคนเข้าใจดีว่าในส่วนของโซเชียลและออนไลน์นั้นเติบโตสูงมากนะครับ แต่ว่ายังขาดเครื่องมือสำเร็จรูป เพราะฉะนั้นในส่วนนี้ครับ MEMERGE Corporation เราจะเป็นองค์กรที่สร้างเครื่องมือสำเร็จรูป เพื่อสนับสนุนในเรื่องของการสร้างตัวตนนะครับ ในเรื่องของการสนับสนุนเรื่องการขยายธุรกิจผ่านโลกออนไลน์นะครับ โดยมีพันธมิตรนะครับจับมือกันหลายภาคส่วนมากนะครับ และ MEMERGE ได้ทำการลงทุนมากกว่า สามสิบห้า ล้านในการสร้างแพลตฟอร์มนี้ขึ้นมานะครับ เพื่อที่จะขยายโครงข่ายของคนที่จะเป็นอินฟลูเอนเซอร์ในประเทศไทยทั่วประเทศเนี่ยนะครับจำนวน หนึ่งหมื่น คนนะครับ แล้วก็มีโครงข่ายของ Virtual Studio ที่จะมาทดแทนการจัดประชุมการจัดอีเวนต์และการจัดสัมมนาที่จะลดต้นทุนแต่มีความอลังการมากกว่า ซึ่งระบบนี้ต่างประเทศใช้เยอะมาก ประเทศเกาหลีใช้เยอะมากในการที่จะมาโกยเงินของคนไทยในเรื่องการจัดคอนเสิร์ตนะที่เป็นในเรื่องของ Virtual ดังนั้นตรงนี้ครับเราก็จะมีโครงข่าย เจ็ดสิบเจ็ด Virtual Studio นะครับ คือจังหวัดละหนึ่ง Studio ที่จะรองรับการสร้าง Influencer ของแต่ละจังหวัดนะครับ แล้วก็จะมีส่วนกลางนะฮะที่เป็นในเรื่องของ center ในการจัดแบบ control จากส่วนกลางไปยังทุก center ที่อยู่ทั่วประเทศนะครับ โดยเราพัฒนาต่อเนื่องให้ระบบนี้กลายเป็นระบบที่จะมีระบบสื่อกลางออนไลน์เป็นทีวีช่องใหญ่ ในอนาคตที่ชื่อว่า Me Channel นะครับ Me Channel จะรวบรวมคอนเทนต์นะของ Influencer ทั้งหมด หนึ่งหมื่น คนทั่วประเทศนะฮะเราจะมีคอนเทนต์แบบนี้สัปดาห์ละ หนึ่งหมื่น คอนเทนต์ ทำไมเราถึงต้องทำแบบนี้ เพราะปัจจุบันนี้ในส่วนของแพลตฟอร์มต่างๆนะครับ เราจะใช้แพลตฟอร์มต่างประเทศ ซึ่งการใช้งานต่างๆเงินเงินจะไหลไปต่างประเทศ เราจะสร้างแพลตฟอร์มนี้ขึ้นมาเพื่อสร้างคอนเทนต์ที่ดึงดูดและเอาไปให้ต่างประเทศได้ชม แล้วดึงเงินตรงนี้กลับมาให้คนไทยนะครับ เพราะฉะนั้นทุกภาคส่วนที่เข้ามาร่วมจะเหมือนกับการสร้างรายได้และงานประจำให้กับคนไทยอย่างน้อยอีก หนึ่งหมื่น คนในปี สองพันยี่สิบสอง นี้นะครับผม
เห็นบอกว่าจะมีการขยายโครงข่ายไปในประเทศเพื่อนบ้านที่เราจะมีด้วยในอนาคตนะคะอยากให้คุณพูดถึงนิดนึงอะค่ะว่ามันจะสำเร็จผลได้เมื่อไหร่
ใช่ครับ เพราะว่าในระบบออนไลน์ผมต้องบอกว่าคนที่เข้าถึงและสำเร็จจริงๆเปอร์เซ็นต์น้อยมาก รวมไปถึงต่างประเทศด้วยนะครับ เมื่อเราทำโครงข่ายในประเทศของเราเสร็จแล้วเนี่ย เราจะทำเป็นแอปพลิเคชันนะครับที่เป็น Entertainment แบบนี้ และก็จะเอาระบบนี้ไปให้พี่น้องเพื่อนบ้านเราได้ใช้ และขยายโครงข่ายของการสร้างอินฟลูเอนเซอร์และ เอส เอ็ม อี ที่โยงใยกันในในภาคพื้นอาเซียนของเรานี้ครับ
แล้วในอนาคตค่ะตั้งเป้าภาพรวมของธุรกิจที่จะสร้างมูลค่าให้กับ MEMERGE เนี่ยค่ะไว้ที่เท่าไหร่
ในปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ใน สี่ โครงการที่เดินคู่ขนานกันก็คือการสร้างอินฟลูเอนเซอร์ หนึ่งหมื่น คน สร้าง Virtual Studio จำนวน เจ็ดสิบเจ็ด Studio นะครับ ช่วยเหลือในส่วนของ เอส เอ็ม อี จำนวน ห้าพัน เอส เอ็ม อี แล้วก็จะมีการสร้าง branding ออนไลน์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขึ้นมาใหม่อีก สิบสอง แบรนด์ในปี สองพันยี่สิบสอง มูลค่าใน สี่ โครงการรวมกันเนี่ยอยู่ที่ สามพัน ล้านบาทครับผม ครับ นั่นคือเป้าหมายของเราในปีนี้
สามพันล้านบาท
ใช่นะครับ แล้วก็ในส่วนของการจัดระบบเนี้ยจะเป็นระบบส่วนกลางนะครับที่จะเชื่อมโยงกับทุกเรื่องทุกธุรกิจรวมไปถึงทุกความบันเทิงด้วย ซึ่งส่วนหนึ่งเราก็จะมีการจัดคอนเสิร์ตที่เป็น virtual event concert ด้วยนะครับ ซึ่งวันนี้มีทั้งพี่ต้อแล้วก็ทางคุณประโมทนะครับมามาพูดคุยเล่าให้ฟังด้วยเบื้องต้น
ถามในส่วนของพี่ต้อก่อนนะคะในส่วนของคนในแวดวงบันเทิงอะค่ะการสร้างตัวตนในโลกโซเชียลออนไลน์เนี่ยค่ะมันมีบทบาทสำคัญยังไงบ้างในยุคโซเชียลโลกดิจิทัลเนี่ยค่ะ
ครับก็ตั้งแต่ตั้งแต่เกิดภาวะ disruption นะครับ เราก็ต้องคิดหาถึงนวัตกรรมใหม่ๆที่จะสามารถขยายศักยภาพของตัวเองได้นะครับ อันนี้ก็ต้องเป็นแบบเป็นภาระของคนทำคอนเทนต์ละนะครับ ต้องต้องทำความเข้าใจกับ สื่อสำเร็จรูปที่บอกว่าจะจะมาช่วยมา support อันนี้ครับเป็นเป็นออนไลน์กันหมดแล้วตอนนี้เพราะฉะนั้นบอกว่าเราเราไปเสียเงินดูเขาเนี่ยจากนี้ไปเราจะมาดึงเงินเขากลับมาเสพ entertainment ของเรานะครับ ผ่านทาง โลก virtual แล้วก็แล้วก็แพลตฟอร์มใหม่ๆที่จะที่คนไทยคิดขึ้นมา อันเนี้ยมันก็จะเป็นพร้อมๆกันหมดทั้งแบบทั้งธุรทุกธุรกิจนะพี่ต้อว่าเพราะว่าเพราะฉะนั้นแบบคนทำคอนเทนต์ไม่ว่าจะเป็นด้านด้านซีรีส์ด้านอะไรหรือแม้กระทั่งดนตรีเพลงก็ต้องคิดถึงนวัตกรรมใหม่ๆที่เกิดขึ้นและต้องก้าวไปให้ทันนะครับ
ค่ะในส่วนของคุณปราโมทเองนะคะในส่วนของคนทำงานอีเวนต์เนี่ยค่ะอยู่ในช่วงยุคดิจิทัลก้าวกระโดดแบบนี้นะคะเป็นไงบ้าง
ใช่ครับ โซเชียลดิจิตอลนี่สำคัญมากแล้วก็มันไปเร็วมากแล้วก็เขาเรียกว่ามีมูลค่าสูงที่สุดแหละตอนนี้ครับก็คือเราก็ยกตัวอย่างในการเล่นคอนเสิร์ตแบบว่าออนไลน์ผ่าน เราก็จะมีคอนเทนต์อยู่ในนี้ครับ
เห็นบอกว่ากำลังจะมีโปรเจกต์ร่วมกับทาง MEMERGE ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เป็นไงบ้างคะ
ก็ ก็จะมีคอนเสิร์ตที่เป็น virtual event concert นะครับ ซึ่งจะจัดครั้งแรกร่วมกับระบบของ MEMERGE Corporation เนี่ยในวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมนี้นะครับ ฝากติดตามด้วย คือจะเป็นระบบของการจัดทั้งออฟไลน์และออนไลน์คู่ขนานกันไป ออฟไลน์จะจัดอยู่ที่ MEMERGE Studio นะฮะที่นี่ฮะ G Village นะครับ แล้วก็จะมีการกระจายลิงก์นะครับไปให้คนไทยทุกคนได้เข้าชมสดนะครับแบบ virtual นั่นหมายความว่าเรานั่งดูที่บ้านอยู่ที่บ้าน แต่ว่าตัวเราจะเข้ามาอยู่ในจอนี้ด้วย เป็นร่างอวตารอีกร่างหนึ่งที่เราสามารถเข้ามาชมคอนเสิร์ตสดๆได้นะครับนั่นคือเราจะเปิดตัวระบบคอนเสิร์ตครั้งแรกในเดือนสิงหาคมวันที่ ยี่สิบแปด นี้ฝากติดตามด้วยนะครับ
ค่ะสำหรับใครที่อยากจะมาร่วมกับ MEMERGE เนี่ยค่ะให้ติดต่อในช่องทางไหนยังไงบ้างคะอยากให้ฝากธุรกิจ MEMERGE สักนิดนึงค่ะ
โอเคครับสำหรับเครื่องมือของ MEMERGE เนี่ยนะครับเราเป็นเครื่องมือส่วนกลางที่ support ทุกเรื่องนะฮะภายใต้คอนเซ็ปต์ของเราก็คือ Wind Beneath Your Wings ก็คือเราคือลมใต้ปีกของทุกสิ่งที่ท่านทำไม่ว่าท่านจะต้องการโปรโมตตัวตนต้องการโปรโมตสินค้าต้องการโปรโมท branding หรือต้องการจัดอีเวนต์ต่างๆเนี่ยสามารถเข้ามาคุยกับ MEMERGE เพราะว่าเราจะมีโครงข่ายของการ support ในทุกเรื่องให้กับทุกท่านนะครับตั้งแต่คิดคอนเทนต์ไปจนถึงการเปิดตัวตนให้โลกออนไลน์ได้รู้จักมากที่สุดนะครับกับระบบ MEMERGE นะครับ แล้วก็ทุกท่านที่กำลังมองหาอาชีพในออนไลน์นะครับ สามารถที่จะติดต่อมายังทีมงานของ MEMERGE Corporation ได้ เพราะว่าท่านจะสามารถเป็นส่วนหนึ่งของการกระจายลิงก์ ถ้าพูดง่ายๆคือการกระจายบัตรแต่มันเป็นออนไลน์คือลิงก์ ซึ่งตรงนี้จะทำให้ท่านมีรายได้แบบต่อเนื่องนะครับแบบถาวรด้วยเช่นกัน ติดต่อประสานงานกับทางทีมงานของ MEMERGE Corporation ได้ทุกจังหวัดนะครับ ครับผม
โอเคค่ะขอบคุณมากค่ะ อินเสิร์ต